เราก็ได้รับข้อมูลมาว่า ในคลองนี้ก็จะมีโครงการเข้ามา แล้วก็จะมีโครงการที่ จะยึดบริเวณ3แยกก็คือบริเวณ แยกของคลองบางระมาด ที่จะเลี้ยวคลองเลี้ยวเนี่ยกับต้นคลองของบ้านไทรตรงแยกเนี่ย3แยกก็จะอยู่ตรงจุดนี้เหมือนกัน เราก็เลยค้นหาความจริงว่าตกลงแล้วเนี่ยโครงการนี้มันมีหรือไม่มีเราก็เลยเข้าไปใน กลุ่มของร้องเรียน ถึงท่านผู้ว่า ว่าเรามีเดือดร้อนเรื่องอะไรนะครับก็ ทาง ระบบร้องเรียนนี่คือเร็วมากนะครับก็วันหนึ่งเราก็ได้ข้อมูลมาแล้วว่า ตรงจุดเนี้ย ไม่มีโครงการที่จะเข้ามา
คำยืนยันส่งมาถึงทวีศักดิ์หวังจันทร์ว่าโครงการก่อสร้างจุดบำบัดน้ำเสียของชุมชนจะไม่เกิดขึ้นที่เกาะศาลเจ้าชุมชนวัดจำปาช่วยคลายกังวลไปได้บ้าง หลังจากมีข่าวว่าเกาะศาลเจ้าอาจเป็นจุดหนึ่งที่ถูกตอกหมุดโครงการก่อสร้างระบบรวบรวมน้ำเสียและระบบบำบัดน้ำเสียธนบุรี เนื่องจากปรากฏภาพสำรวจเส้นทางคลองบางระมาดและเกาะศาลเจ้า จากสำนักงานเขตพื้นที่เมื่อปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา รวมทั้งเกาะศาลเจ้าเป็นจุดบรรจบของคลองบางระมาดกับคลองบ้านไทรคล้ายกับหลายจุดที่วางโครงการมาก่อนหน้านี้ที่มักอยู่ตามแยกของคลอง ทำให้ทวีศักดิ์ในฐานะประธานชุมชนส่งหนังสือเร่งด่วนมีเนื้อหาถึงข้อห่วงกังวล ว่าหากสร้างที่เกาะศาลเจ้าจริงโครงการอาจกระทบต่อความเป็นอยู่ของบ้านเรือนที่อาศัยกันมานานและส่งผลกับนิเวศวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อม
จะเป็นน้ำดี หรือจะเอาน้ำเน่าน้ำดำเข้ามา เอาจากหมู่บ้านเข้ามาหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ถ้าเกิดสมมติคุณเอาน้ำดำเข้ามา ผมว่ามันคงมีกลิ่นเหมือนกันเนาะ แล้วเกิดมาติดข้างบ้านเรา มันก็มีกลิ่นเราก็ไม่รู้อีกว่าเขาทำแบบไหนเพราะว่ามันไม่มีให้เห็นเลย ถาม ถ้าเกิด ทำเป็นอาคารสูงขึ้นมา เป็นแท่งสี่เหลี่ยมเหมือนเสา บ้านเราสมมติเรือนไทยบ้านผมตรงนี้เป็นบ้านแบบนี้แล้ว ทัศนอุจจาระไหม ผมจะบอกว่าคุณทำแล้วกระทบอะไรกับผมมันก็เกิดการคาดเดาเพราะเราไม่รู้ว่าคุณจะทำแบบไหนเพราะเราไม่เห็นภาพเพียงแต่ว่าเราคาดเดานั้นสิ่งการคาดเดาเนี้ยเป็นเหมือนกับฝันร้ายของชุมชนที่มันจะนอนผวาตลอดเลยว่าตกลงมาเป็นอย่างไรแต่ถ้าเกิดมีโครงการก็เข้ามาคุยกัน
เราไม่ได้คัดค้านคืออยากว่าให้เขาเลื่อนไปตรงที่ไม่มีบ้านได้ไหมเพราะตรงนี้มันมีบ้านเนี่ยมีคนอยู่กันทั้งนั้นเนี่ย แล้วเสียงมันทั้งวันทั้งคืนอะนะเราก็บอกว่า ขอ ขยับไปทางไหนก็ได้ที่เขาไม่ค่อยมีบ้าน
เขาบอกสามแยกของคลองแล้วเขาบอกว่าบ้านหลังเนี้ย
บ้านริมคลองบางระมาดนะคะในบริเวณเกาะศาลเจ้าสืบไปได้อย่างน้อย 5 ชั่วอายุคนค่ะซึ่งในวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะบรรยากาศก็จะเงียบสงบค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะคะจะมีนักท่องเที่ยวที่มาเยือนเพราะว่าที่นี่ถือว่าเป็นชุมชนท่องเที่ยวนะคะที่มีความโดดเด่นค่ะในเรื่องของการเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและก็สืบสานวัฒนธรรมด้วยค่ะแต่ว่าข่าวนะคะเกี่ยวกับการสร้างระบบบำบัดน้ำเสียถ้าเกิดว่าเกิดขึ้นจริงที่นี่ก็ทำให้ชุมชนมีความกังวลเพราะว่าจะสูญเสียนะคะพื้นที่อนุรักษ์ได้ค่ะ
ถ้าเกิดเป็นตามที่เขาวางผังไว้นะณบริเวณสามแยกก็คือบ้านหลังนี้น่าจะโดนเวนคืนออกไปเพื่อทำตรงนี้นะครับ
แต่ว่าข่าวมันไม่ชัดเจน
แต่ข่าวมันก็ไม่ชัดเจนนะครับว่าตกลงยังไง
บ้านเก่าที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบหลังแรกหากมีการก่อสร้างจริงเรียกกันในชุมชนว่าบ้านน้าน้อยหรือร้านกังวานพาณิชย์ เป็นเรือนแถวไม้6ห้องซึ่งอาจต้องถูกรื้อแล้วสร้างอาคารบำบัดน้ำเสียขึ้นมาแทนที่ ในอดีตบ้านหลังนี้เป็นร้านค้าริมคลอง ค้าขายสินค้ากาแฟให้กับนักท่องเที่ยว และเป็นภาพจำของชุมชนท่องเที่ยวเส้นทางคลอง จบจนเจ้าของบ้านเสียชีวิตไปเมื่อ2 ปีที่แล้วร้านจึงซบเซาลงแต่ยังเปิดค้าขายเฉพาะวันหยุดและเป็นที่พักอาศัยของลูกหลานในครอบครัว ที่ผ่านมาบ้านหลังนี้เป็นส่วนหนึ่งของภูมิทัศน์เกาะศาลเจ้าซึ่งแทบไม่เปลี่ยนแปลงมาหลายสิบปี ทำให้ได้รับรางวัลชุมชนดีเด่นหลายด้าน
ที่เราจะต้องเข้าไปที่ข้อโรงเรียนที่กทมเพราะว่าปัญหาเราคือเราไม่รู้จะไปตรงไหนเพราะว่าไม่มีใครให้ข้อมูลเราเลยเพียงแต่เห็นโพสต์ว่ามีการ มาสำรวจคลองเท่านั้นเราก็ตกใจเลยครับว่าเกิดอะไรขึ้นเราก็ต้องหาความจริงตรงนี้แต่ความจริงก็ออกมาแล้วว่าไม่มีนะครับตอนนี้เรามาคุยว่า แล้วตรงนี้มันเป็นอะไรสภาพแวดล้อมสิ่งแวดล้อมมันเป็นอย่างไรนะครับ ตรงนี้เราประกวดชุมชนกัน เราได้ชุมชนเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเป็นชุมชนที่รักษาความสะอาดได้รางวัลที่2ของกทมนะครับการบริหารทรัพยากรชุมชนตามแนวพระราชดำริครั้งที่4เราได้ เป็น1ใน4ของระดับภาคกลางในบริเวณนี้ได้หมดเลยมันก็เลยเห็นว่าชาวบ้านแถวนี้เขาตระหนักเขารักในสิ่งแวดล้อมเหมือนกัน
คำชี้แจงจากสำนักการระบายน้ำโดยสำนักงานจัดการคุณภาพน้ำอธิบายถึงโครงการก่อสร้างระบบรวบรวมน้ำเสียและระบบบำบัดน้ำเสียธนบุรีว่าอยู่ระหว่างดำเนินการก่อสร้างสัญญาที่2ส่วนเหนืออยู่ในเขตบางพลัดบางส่วนของเขตตลิ่งชันและบางกอกน้อย ส่วนใต้อยู่ในเขตบางกอกน้อยและบางกอกใหญ่จะอยู่ในสัญญาที่3โดยมีการก่อสร้างระบบรวบรวมน้ำเสียจากปากคลองบางระมาดไปเชื่อมกับระบบบริเวณคลองชักพระ ซึ่งจุดบ่อพักสุดท้ายของโครงการอยู่ห่างจากชุมชนเกาะศาลเจ้า1 กิโลเมตร600 เมตร แสดงถึงการวางแผนงานล่วงหน้าที่จะไม่กระทบกับเกาะศาลเจ้าซึ่งเป็นพื้นที่วัฒนธรรมย่านเก่าริมคลองของธนบุรี น้ำอ้อยบุญสถาพร ThaiPBS รายงาน